ถ้าจะว่ากันโดยตรงแล้วเนี่ยการสร้างเส้นเขตแดนหรือการกำหนดเส้นเขตแดนให้ถูกต้องเหมาะสมและชัดเจนเป็นสิ่งที่ควรกระทำการที่เรามองว่าเส้นเขตแดนไม่สำคัญอันนั้นก็ถูกแต่ต้องบอกว่ากรณียุโรปสภาพยุโรปเนี่ยการที่เขาจะข้ามที่บอกว่า
อืม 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 ครับ
borderless เนี่ยนะฮะไร้พรมแดนได้มันต้อง
อืม
borderline ก่อน you ต้องมี borderline ที่ชัดเจนก่อนแล้ว you ถึงจะ
ครับ
borderless ได้
อืม
เพราะนั้นตราบใดที่ borderline ไม่ชัดเจน borderless ก็ตามมาไม่ได้นะฮะการขีดเส้นเขตแดนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการขีดบนกระดาษถ้าเราลงไปในพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านเขา borderless อยู่แล้วผมคิดว่าคน ASEAN เนี่ยอาจจะต้องมองว่าเราอยู่กันมาก่อนมีรัฐก่อนมีชาติทำอย่างไรเราไม่เอาความคิดถือผิวหรือเชื้อชาติเนี่ยมามากีดกั้นความรุ่งเรืองในการติดต่อประสานงานหรือการติดต่อค้าขายกันโดยโดยไม่มากเกินไปอ่ะแล้วผมคิดว่าชายแดนทุกแห่งเนี่ยคนในพื้นที่เขาไม่ได้ทะเลาะกัน
อืม อืม
ยกเว้นจะมาแย่งผัวแย่งเมียอะไรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องนึงนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวครอบครัวเขานะครับแต่ว่าเรื่องของระหว่างชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนในศูนย์กลาง
<laughs> เออ <chuckles> ครับ อืม
คนในเมืองหลวงมากกว่า
ครับ
นะที่จะมีความรู้สึกความรู้สึกหวงแหนซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม
นะแต่ทำอย่างไรจะให้อำนาจหรือความหวงแหนนั้นเนี่ยเพื่อแผ่ไปสู่สวัสดิภาพของผู้คนที่อยู่ชายแดนพูดในฐานะของคนที่อยู่ศรีสะเกษ
ครับอืม
คนที่อยู่ชายแดนนะคุณแม่เคยอยู่กันทรลักษ์นะขายหมูขายเนื้อพอเกิดกรณีเขาพระวิหารก็ต้องอพยพมาอยู่ที่ในเมืองนะพี่น้องผมหลายคนแถวนั้นเนี่ยที่อยู่บึงมาลูที่อยู่แถวแถวตีนเขาพระวิหารเนี่ยก็สูญเสียอาชีพต้องเปลี่ยนอาชีพอะไรกันเยอะแยะเลยนะจากที่เคยค้าขายบริเวณแถบนั้นเนี่ยก็ต้องมาทำอย่างอื่นนะฮะแล้วก็หลายคนก็เสียชีวิตไปในเหตุการณ์ปะทะกันในในตอนนั้นนะเพราะฉะนั้นคน
ๆ ครับ
ASEAN อยู่อย่างไรก็ขอความเห็นใจ
อืม อืม
ว่ามันไม่ใช่มีแต่เส้นมันมีคนด้วย
ครับอืม
คนที่อยู่แถบนั้นเนี่ยสำคัญต้องไปถามคนที่อยู่แถบนั้น